สวัสดีครับนักเรียนครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างที่ สามจุดหนึ่งห้า นะครับทายใจนะครับ หรือว่าทายใจ หนึ่ง นะครับอ่าตัวนี้จะมีโค้ดอยู่ สี่ บรรทัดนะครับ ถ้านักเรียนเห็นเนี่ยนะครับ นักเรียนลองพิมพ์โค้ดเข้าไปนะครับอ่า puzzle นะครับ เท่ากับ สาม นี่คือครูจะอ่าเก็บค่านะครับ เก็บค่าที่ถูกต้องเนาะนะครับ ที่ครูอ่าบันทึกไว้นะครับ อยู่ใน puzzle นะครับอ่า guess นะครับ เท่ากับ int นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเต็ม input นะครับ ก็รับค่านะครับ รับค่าจากผู้ใช้ผู้ที่กรอกข้อมูลนะครับ ทางแป้นพิมพ์นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ แต่ว่าเราจะแจ้งนะครับในเรื่องของข้อความให้ผู้ที่กรอกข้อมูลก่อนนะครับ ในนี้นะครับเลขที่ทายนะครับหนึ่งถึงสิบนะครับคือเลขอะไรนะครับเป็นการทายใจนะครับ ก็คือหนึ่งถึงสิบก็จะมีตัวเลขหนึ่งที่ถูกต้องก็คือตัวเลขสามนะครับที่เราเก็บค่าไว้นะครับ จากนั้นนะครับ puzzle นะครับก็จะเอามาเท่ากับ guess นะครับตรงนี้นะครับก็คือมาเช็คค่านะครับว่ามีค่าตรงกันไหมนะครับเมื่อค่าที่พิมพ์เข้ามาเนี่ยตรงกับค่าที่เราเก็บไว้ก็คือสามนะครับก็จะพิมพ์คำว่าคุณทายถูกต้องแล้วค่ะนะครับคุณทายถูกแล้วค่ะเป็นต้นนะครับอย่างเช่นครูรันนะครับครูรันปุ๊บนะครับครูใส่ค่าสองนะครับไม่ถูกต้องนะครับก็จะจบการทำงานนะครับ ค่าหนึ่งนะครับค่าหนึ่งก็ไม่ถูกต้องนะครับก็คือจบการทำงานนะครับอย่างเช่นนะครับครูใส่ค่าที่ถูกต้องก็คือค่าสามนะครับ enter ปุ๊บนะครับโปรแกรมก็จะบอกว่าคุณทายถูกแล้วค่ะอ่าตอนนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ สามจุดห้า นะครับทายใจหนึ่งนะครับ